เพิ่งกลับมาจากฟิลิปปินส์เป็นไงบ้างคะไปที่นู่นมาแฟนๆเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับผมแฟนๆ energy ดีมากๆเลยครับผมพวกเราสนุกมากๆครับตอนที่ได้ไปฟิลิปปินส์เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของ LYKN ที่ได้ไปทัวร์ที่ฟิลิปปินส์
ค่ะแน่นอนเลโก้พูดภาษาฟิลิปปินส์ได้
อ๋อ Mabuhay สุดๆเลยครับผมทุกคนตรงนั้นน่ารักมากเลยครับได้คำศัพท์มาแบบว่า ทั้งคำว่าหล่อคำว่าสวยเลยเนาะอย่างคำว่าหล่อเนี่ยพี่พงษ์จะพูดให้ฟังนะฮะ
Pogi Pogi
ผมแต่ส่วนคำว่าสวยเนี่ยก็เป็นเลโก้จะเป็นตัวแทนพูดคำนี้เองนะครับผม
คิดว่า
Maganda ครับผม ก็คือแบบวันนี้ก็คือแฟนๆ energy ดีมากๆ แล้วก็แบบเป็นเรียกว่าปิดทัวร์รอบนี้นะครับก่อนที่จะเข้าคอนเสิร์ต 2 ในปีนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าเป็นความทรงจำดีๆมากๆเลย แล้วก็ลงมาสดๆร้อนๆเลยนะแฟนๆก็ยังทวิตถึงคิดถึงกันหาแบบคิดถึงพวกเรากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่พวกที่เราต้องกลับมาหาแฟนๆชาวไทยด้วยเหมือนกันแฟนๆ Laneige ด้วยเหมือนกันนะครับผมใช่
คือการโซเอามันก็เกิดขึ้นด้วยเร็วมากที่มะนิลาเป็นไงตอนนั้น
ครับ
ครับก็ดีใจมากคือเหมือนเขาประกาศว่าจะโซเอาอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันโซเอาแล้วแล้วก็เหมือนประกาศมาเหมือนกันเราก่อนที่เรากำลังจะไปเลยพอดีเราก็แบบดีใจมากๆเพราะแบบตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยตอนแรกเลยไม่ว่าจะเป็นแบบที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็กังวลว่าจะมีแบบคนมาหาเราไหมอะไรเงี้ยซึ่งปรากฏว่าแบบโหทุกคนทุกที่มาหาเราเยอะมากๆเลยก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆขอบคุณพลังจากแฟนๆทุกที่ด้วยนะครับที่มาหาพวกเราตลอดแล้วก็คอย support พวกเรามาตลอด
สำหรับ on tour นี่คือจบแล้วใช่ไหมอันนี้คือเก็บก่อนเพื่อจะเข้าคอนเสิร์ตใหญ่เรา
สำหรับปีนี้คือก็จบที่ฟิลิปปินส์ครับผมใช่ก่อนที่อีกประมาณ เดือนไม่ถึงเดือนจะเข้าคอนเสิร์ต2ของเราแล้วใช่ครับผม
แน่นอน
อัปเดตคอนเสิร์ตนิดนึงอะไรเงี้ยมัน18 19แล้วเนาะ
ว้าว
เป็นยังไงบ้างการเตรียมตัว
เต้นไม่เอ่ยตื่นเต้นไม่เอ่ยคอนเสิร์ตใหญ่โซเอาด้วยโซเอาด้วย
ใช่ก็ ด้วยความที่เราพอมัน up scale ที่ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันยากขึ้นหลายๆอย่างเพราะว่าด้วยความที่เราต้องโฮโชว์ทั้งหมดด้วยเพลงที่ เยอะมากๆแล้วก็ด้วยเพลงแบบว่าสเกลที่ใหญ่ขึ้นแบบเราต้องทำโชว์ที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเราคิดว่าแฟนๆน่าชอบแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ใน process ในการซ้อมหนักมากๆแล้วครับช่วงนี้ก็อยากให้แฟนๆได้ดูสิ่งที่ดีที่สุดนะ
ความแตกต่างจากอันแรกกับครั้งนี้เราเตรียมตัวไงอันในส่วน part ของวิลเลียมก่อน
ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเอาอาวุธหลักที่แบบว่า เคยทำมาก่อนแต่ว่าอาจจะแบบมีแบบว่า list ออกมาว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเช่นแบบว่าการร้องเพลงสไตล์หนึ่งอะไรเงี้ยเราแบบจะมาชูมันยังไงได้บ้างให้แบบให้มันใช้ออกมา
คุยเหรอคะเต้นแน่นอน
ครับผมก็น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องไปทำการบ้านนั่นแหละว่าแบบทุกคนอยากเห็นอะไรจากพวกเราอะไรเงี้ยแล้วก็เราอยากทำอะไรให้ทุกคนดูอะไรเงี้ยก็ยังไม่อยาก spoil มากแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเริ่มที่จะเจอ way แล้วก็กำลังแบบ in process นั้นให้มันออกมาได้ดีที่สุดให้ทันคอนเสิร์ตเรา
อยากเห็น six pack อะ
อยากเห็นแล้วนะฮะเดี๋ยวรอสายสุด
No, no, no.
เดี๋ยวไล่ไปไล่ไปอาเลโก้ก่อน
เอาของเลโก้ก่อนเหรอครับ
อะไรก็ก่อน
เอาของเลโก้ก็แน่นอนครับว่ายังไงก็จะทิ้งการเต้นไม่ได้หรอกครับผมเราเกิดมาแล้วก็ต้องตายไปพร้อมกับการเต้นนะฮะ
ยังไม่ต้องตาย
แน่นอนว่า
เต้นตาย
แน่นอนว่าครั้งนี้ก็จะต้องมากกว่าครับผมเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำได้เต็มที่มากๆเลยเหมือนกันกับโชว์ของ Dhoom Dhoom นะครับก็ครั้งนี้ไม่ได้หวังอะไรแล้วครับหวังแค่แบบว่าทุกคนจะ enjoy เพราะว่าเราก็คิดว่าเราเลือกเพลงแล้วก็เลือกคอนเซ็ปต์โชว์แล้วก็เลือกแบบว่าสไตล์การ perform ออกมาให้รู้สึกว่าเข้าถึงกับทุกคนได้เรียกได้ว่าใครที่มาทั้งวันที่ 18 กับ วันที่ 19 นะครับ ก็จะได้รับความสุขแล้วก็ไฟลุกแน่นอนฮะ
ค่ะพี่ฮงก็แรป
จะมีการโหนตะลงโหนสลิงไหมคะรอบนี้
โหดท่าอะไรเงี้ย
คืออย่างที่วิลเลียมบอกเลยว่าเราจะต้องแบบว่าดึงอาวุธหลักของเรานะครับ มาชูชานมาแบบเขาเรียกว่าชูแล้วก็มา
ชูจุดเด่น
ชูจุดเด่น
ช่วย
ชูช่วย
ชื่อใช่
ครับผม
ชื่อว่าไงวะ
ชื่อคนเลย
ไม่มีชูมาเสร็จแล้วเราก็ต้องแบบว่าหา องค์ประกอบอื่นๆเข้ามา add เข้ามาเพิ่มเติมนะครับให้มันดูมีความน่าสนใจมากขึ้นผมก็ต้องทำเหมือนกันเช่นกันครับผมใช่ให้มันรู้สึกว่ามันมากกว่าครั้งที่แล้ว แล้วก็ให้คนรู้สึกว่าขีดจำกัดของเราในด้านการเต้นมันยังไปได้อีกครับผม
พี่ฮงก็แรปเหรอคะหรือ
พี่ฮงล่ะ
ครับผม key หลักของผมสำหรับผมก็คือผมอยากให้ทุกคน enjoy ทุกโชว์ที่ได้โชว์กันไม่ว่าจะเป็นโชว์ผมหรือว่าโชว์เพื่อนๆหรือว่าโชว์รวมของเรา ก็ ผมก็มี แบบว่าอุบอิบไว้บ้าง แต่ว่าอยากให้ทุกคนรอดูแล้วกัน เพราะว่า พอเป็น Impact อยากเป็นสเกลใหญ่ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า
ซีดกันนะฮะ
ซีดอะแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วกันเพราะนั่นคือความสนุกของการไปดูคอนเสิร์ต
ซีดเลย
LYKN ใช่ครับผม
ครับ
นะ
ของผมนะครับก็ผมรู้สึกว่า สเกล Impact Arena ก็คือใหญ่มากๆก็รู้สึกว่าตัวเองต้องพัฒนาอะไรอีกเยอะครับก็รู้สึกว่ารอบนี้ก็ จะหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่ครับเพราะว่าก่อนตอนที่รู้ว่าจะได้มีคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ก็คือ ไปหาแบบ ref มาเยอะมากแบบอยากทำโชว์แบบไหนแล้วก็ผมก็ ค่อยๆเจอไปเรื่อยๆครับว่าตัวเองอยากทำอะไรตอนนี้ก็อยู่ใน process ของการแบบทำให้มันแบบออกมาเป็น perfect
พี่นัทจะได้เห็นครัวอึบแน่รอบเนี้ย
พวกอื่นเหรอ
เออ
ไม่แน่ครับอาจจะได้เห็นก็ได้
อ่า
เดี๋ยว spoil ไม่เอาดีกว่า
อ่ะเรื่อง guest ล่ะ guest คนหลายคนจับตามองเราจะมี
แขกรับเชิญเท่าที่เล่าได้เท่าที่หนูบอกได้
guest เป็นยังไงบ้างสำหรับแต่ละ
ก็จริงๆอ่ะเคยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า guest เนี่ยเราเล็งตั้งแต่แรกแล้ว ก็คือสมมติผมเนี่ยโชว์อยู่ก็แบบเรียกพี่นัทมาเป็น guest ได้
ได้
ก็คือเป็น guest กันเองได้
ถ้าเป็น guest เองได้
เรียกว่าวนกัน
แล้วไลฟ์อยู่
อยู่น้องน้องไปอยู่แล้วครับน้องไปอยู่แล้ว
น้องไปอยู่แล้ว
คิดว่าน้องไปนะครับผมใช่
ใช่น้องน้องก็น่าจะอยู่ในงานแหละครับ ทุกคนก็น่าจะถ่ายน้องแล้วก็อย่าลืม
ไม่ว่าจะหน้างานหรือหลังเวทีหรือบนเวทีก็ลองลุ้นดูว่าอยู่ไหนบ้าง
ไปทักทายน้องอะไรอย่างนี้
คือเหตุผลที่ทำให้บัตรโซเอาเร็วขนาดนี้ก็คือพอน้องไปเกินครึ่งแล้ว
ใช
ถูก่ต้องน้องดังมาก
ครับผมแฟนคลับน้องเยอะดังมาก
น้องดังมาก
ไม่แน่อาจจะเห็นน้องโรยสลิงลงมาก็ได้
แล้วจริงๆเขาต้องขอบคุณ LYKYOU มากๆเลยนะที่แบบว่า มา LYKYOU ตรงนี้คือแฟนคลับนะครับผม ขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยที่เอ็นดู LYKYOU อีกทีนึง
เออ
เหมือนเอ็นดูตัวเองเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่แบบว่ามันเป็นเหมือนแบบมันอีกหนึ่งสมาชิกของทีมเราเลยมาเลยเหมือนกันครับผมใช่คอนเสิร์ตมีแน่นอนครับผมแต่ว่าจะออกมายังไงออกมา
ใช่ ครับผม
part ไหนหรือว่าน้องจะทำอะไรได้บ้างก็ต้องรอดูครับ
อืม
หลังจากนี้เก็บตัวเลยป่ะคะแบบซ้อม
เก็บตัวคือเรียกว่าต้องกลับเข้าบ้านนางงามเลยครับรอเลย
ลากกระเป๋า
ลากกระเป๋าฮะ
เก็บตัว
พวกเราอาจจะหายไปจากโซเชียลอะไรก็ได้ครับ
เก็บตัวเก็บตัว
เอาหรอคือซ้อมหนักเลย
ก็เรียกว่าอาจจะมีงานยุบยิบบ้างอะไรประปรายไป
ปะปายใช่
แต่ว่าก็หลักก็จะ ใช้เวลาทั้งหมดกับการซ้อมครับผม
น่าจะโฟกัสในเรื่องก่อนของการแบบซ้อมตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
ใจฟูไหมคะเราประสบความสำเร็จกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยจากตอนแรกจะแบบ
ก็ดีใจครับก็ใช้คำว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วกันคือเราก็รู้สึกว่าเรายังอยากมี
อิมแพกเลยนะ
goal ที่ไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้ผมว่ามันก็เกินฝันของเรามากแล้วครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ Thunderdome แล้วโซเอาอะไรเงี้ยจนมาวันนี้เราได้ Impact 2 รอบแล้วก็โซเอาทั้งสองรอบเลยก็แบบ คำเดิมเลยครับคืออยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนไม่ว่าจะติดตามกันมาตั้งแต่ในรายการหรือว่าเพิ่งเข้ามาวันนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆทุกคนเป็นส่วนสำคัญของพวกเราเสมอครับแล้วก็เราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ
โอเคอ่ะเด็กๆมองตรงจ้า
โคตรดี
มองตรงเอามองกล้องพี่แจ๊คจ้า
สายปะ
มันง่วงแล้ว